ตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของ Sunday Motor อยู่ แต่ว่าคราวนี้จะเป็นส่วนแยกกันออกมาเลย ไม่เกี่ยวกับระบบไฟหรือว่า ซี ดี ไอ หรือทองขาวเลย เราจะมาดูเรื่องของการทำความสะอาดพื้นผิว การ blast การยิงทรายก็ตามแต่ที่เรียกกันนะครับ ก็วันนี้จะมีขั้นตอนอะไรบ้าง เรามาดูขั้นตอนการทำการเปิดผิวการยิงทราย จะเป็นทรายน้ำทรายละเอียดหรือทรายอะไร เดี๋ยวเรามาปรึกษาหาความรู้จากคุณอ๋องอีกทีนึงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้อยู่แล้วว่าขั้นตอนของการตั้งแต่เรามีอะไรจะทำความสะอาดพื้นผิวเป็นยังไงบ้าง แล้วจะได้แบบไหนหน้าตาเป็นยังไง ไปตามดูกันดีกว่ามาเอ้ยวันนี้มาอ๋อง
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วก็เดี๋ยวเรานี่ก่อนอ๋องช่วยแนะนำหน่อยสมมุติว่าเรามีรถหนึ่งคันอยากจะรื้อทำสีเพื่อประกอบทำโครเมียมหรือว่ายิงทรายอะไรก็ตามอย่างเงี้ยไอ้คำว่ายิงทรายเนี่ย
ครับ
มัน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 มีแบบไหนบ้างแล้วมันมันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยสมัยก่อนเรายิงทรายเนี่ยเขาจะฮิตกันที่ว่ามันเป็นการยิงทรายระบบแห้ง
ยิงทรายก็คือทรายทรายแห้งๆเนี่ย
ใช่ เอาทรายเนี่ยแหละไปกระแทกชิ้นงานเพื่อที่จะขัดผิวมันออกไป
อ่า
แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเขานิยมกันเป็นเขาเรียกยิงทรายน้ำ
อืม
ยิงทรายน้ำก็หลักการก็จะเหมือนกัน คือเอาน้ำผสมกับทรายแล้วก็ยิงมันออกมา
อืม
เอาไปกระแทกกับชิ้นงานแต่
แต่ให้มันมันมีการแบบ กระทบกระทั่งกันเสียดสีกันน้อยที่สุด
น้อยน้อยกว่า คือมันเหมือนกับเป็นการเราเอากระดาษทราย เบอร์ละเอียดละเอียดไปขัด
ไป อ่าขัดแห้งกับขัดน้ำ
ใช่
อ่า
ใช่แล้วขัดน้ำมันก็จะกินผิวน้อยกว่า
อ่า
แล้วก็รักษาสภาพผิวเดิมได้ดีกว่า
อ่ะอันนี้ก็คือการยิงทรายมันมีสองแบบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ยิงทรายแบบแห้งๆเลย
ใช่
กับยิงทรายน้ำหรือ blast blast น้ำที่เขาเรียกกันบางคนก็เรียก blast
ใช่ blasting
ถูกปะ blasting
ใช่
อ่ะคราวนี้ ผมขอดูสมมติว่าชิ้นงานในการที่จะเอามาสมมติว่าผมมีเครื่องแค่มาแข็งเครื่องส่วนใหญ่แล้วจะยิงด้วยยิงอะไรบ้างอลูมิเนียม
ชิ้นงานที่เป็นอลูมิเนียมซะเป็นส่วนใหญ่ครับผมแล้วก็
เหล็กไม่ได้
เหล็กก็ยิงได้แต่ว่าถ้าเรายิงระบบน้ำเนี่ยมันก็จะมีอาจจะมีขึ้นสนิม
สนิม
ใช่
เพราะฉะนั้นมันมีวิธีแก้ไหม
ก็ ก็จะต้องมีเคมีในการช่วย ถ้าเป็นตัวเหล็กนะครับ แล้วก็เหล็กเนี่ยพอเราทำการยิงเสร็จเราก็ต้องเอาไปทำสีหรือว่าอะไรต่อครับ
ทันทีเลย
ก็ค่อนข้างครับใน
ใช้เวลาให้เร็วที่สุดอะ
ใช่ ยิ่งไว้นานก็มีโอกาสเกิดสนิมขึ้นครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะยิงได้ทั้ง พื้นผิวอลูมิเนียม
ใช่
แล้วก็เหล็ก
เหล็ก
อย่างอื่นพลาสติกไม่ได้แน่นอน
อ่า พลาสติกยิงได้ครับ
ยิงได้จริงเหรอ
จริง แต่ว่าไม่ได้ยิงได้ทุกแบบ ยิงได้เป็นบางแบบ
เพราะว่าพลาสติกมันมีหลายแบบ
ใช่
มันมีเนื้อเนื้อของการผสมหลายแบบ
ใช่เนื้อบางตัวยิงได้บางตัวยิงไม่ได้ครับ ต้องดูเป็นเคส by เคสไป
อ่ะนะฮะงั้นก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีเรื่องรายละเอียดพลาสติกทั้งมันเอาเป็นว่าผมอยากได้พื้นผิวตัวอย่างสมมติว่ามีแข้งเครื่องรื้อมาสักเครื่องแข้งหนึ่งอ่านี่ก็ได้อันนี้เนี่ยวางอยู่พอดีเลย เอามา เมื่อกี้จริงๆแล้วตั้งตั้งใจแอบวางไว้อยู่แล้วแหละไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่บังเอิญหรอกไอ้สัตว์ไม่มีเหี้ยบังเอิญหรอก อ่ะอันนี้สมมุติเป็นพื้นผิวที่แบบผ่าเครื่องมาแล้วอยากทำความสะอาดแต่ไม่อยากกระชุบ
ใช่ ใช่
ไม่อยากกระปัด
ใช่
อยากจะยิงทราย
ใช่
อันนี้ถ้าเกิดว่าให้คุณอ๋องอ่านว่ามันมีเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสภาพสภาพมันกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ดี
ก็ถ้าตัวนี้ก็อยู่สภาพประมาณแปดสิบ
แปดสิบไม่มีซ่อมไม่มีสึกหรอไม่มีอะไร
ไม่มีซ่อม ใช่แต่ว่า
ก็คือดูแล้วไอ้อลูมิเนียมยังไม่เสื่อม
ยังไม่เสื่อมแต่ว่ามีบางจุดที่มันมันก็มีผุไปบ้างครับเนี่ยด้านในอย่างนี้
อย่างเงี้ยอย่างนี้มันมีผลไหม
อ่าขึ้น มีผลครับคือหลายคนอ่ะคิดว่าเอางานสภาพไหนก็ได้เอามาให้เรายิงแล้วมันจะกลับไปกิฟใหม่เหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้ครับบางตัวเนี่ยบางส่วนเนี่ยมันเกิดการผุก่อนของของตัวอลูมิเนียม
เดี๋ยว
เราก็ยิงเรายิงได้เราทำความสะอาดได้แต่ว่าผิวที่มันผุไปแล้ว
มันก็จะหายไป
มันหายไปแล้วมันก็จะหายไปเลยครับมันไม่ได้กลับมาใช่
มันก็จะเป็นแบบพื้นผิวพระจันทร์เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ภายในนะถ้าเป็นภายนอกถ้าเป็นแบบนี้เหมือนกันมันก็จะมันก็จะไม่เรียบ
ใช่ ใช่ ใช่
สุดท้ายแล้วคุณสู้เอาคุณไปทำสีโป๊ทำสีดีกว่าถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยน
ใช่ ใช่ครับถูกต้อง
หรือไม่งั้นคุณหาเปลี่ยนเลยแต่จะเป็นพวกแข้งพวกที่มันมีทะเบียนอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันก็ต้องทำใจคุณอาจจะเต็มที่คือคุณปัดเงา
ใช่ ถูกต้องครับผม
หรือไม่งั้นก็คุณก็ไปยิงทรายแต่ว่าถ้ามันส่วนที่มันไม่ได้มองเห็นมันขึ้นเครื่องไปแล้วมันเห็นแค่บางส่วน
ใช่ ใช่
ก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันอันไหนที่มันสึกเยอะมันมีโอกาสที่จะรั่ว
ใช่ ใช่
โอกาสที่มันจะเสียหายจากการใช้งานต่อไปเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ครับ
อย่าทำเลย
ใช่ครับ
งั้นเอามาแต่เมื่อผมได้มาอย่างนี้แล้วคุณอ๋องได้มาอย่างเงี้ย ขั้นตอนแรกของการทำยิงทรายเนี่ยมันคืออะไร
เราจะต้องล้าง ล้างพวกคราบน้ำมันเครื่องคราบจาระบีเราล้างให้มันสะอาดแล้วก็ขูดพวกประเก็นทั้งหมดออกครับ
ล้างโดยวิธี
ทิ้ง มือนี่แหละครับ
ใช้หรอล้างมือก่อนเหรอ
ล้างด้วยมือแล้วก็ใช้ปืนแรงดัน
อ่ะอัด
อัดฉีดออกให้มากที่สุดครับผมเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปทำการเปิดผิว
แบบผิวยังไง
เปิดผิวโดยใช้ระบบน้ำเหมือนกันครับก็จะใช้ทรายหยาบ
อ่ะ
ผสมกับน้ำ
มาเลยเดินมาเลย อ่ะ
เอาชิ้นนี้เลยนะ
ฉันอยู่ข้างหลังคุณ
เดี๋ยว ยังไม่ได้ทำพี่ผมขอตั้งลำก่อนผมขอเซตอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง
อ่ะเมื่อกี้เห็นขั้นตอนการยิงไปแล้วเมื่อกี้เราให้ดูขั้นตอนการยิงยิงขับเปิดผิว
ครับ ใช่
ไปแล้วพอเปิดผิวไปแล้วเนี่ยมันจะได้ประมาณ
ผิว อ่าผิวใช่
ประมาณนี้ ใช่ป่ะคือการเปิดผิวเนี่ยทำความสะอาดล้างล้างซอกขี้ไคลต่างๆได้ประมาณนี้
ใช่ ใช่ ได้ประมาณนี้ครับ
พอได้มาอย่างนี้แล้วเนี่ยสมมุติว่าจะเป็นเป็นผิวประมาณนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปทำไงอ่ะ
ถ้าลูกค้าสำหรับลูกค้าที่เขา concern เรื่องผิวเลยว่าไม่อยากให้ผิวแบบ อยากเก็บรักษาสภาพผิวเดิมให้ดีที่สุดก็จะเปิดผิวแบบน้ำอย่างเดียวแล้วก็ตอนนี้สะอาดแล้วแล้วก็เราก็จะไปเก็บเงา
เก็บเงา
ยิงเก็บเงาที่ตู้ตัวนี้ครับ
อ่าคือตู้ตัวนี้คือตู้เก็บเงาเก็บหรือว่าเก็บงานนั่นแหละ
ใช่ ใช่เหมือนเหมือนเราขัดหยาบก่อนแล้วเรามาขัดละเอียด
อ่า อ่า
ซ้ำอีกรอบหนึ่งใช่พอเรามาเข้าตู้ตัวนี้เนี่ยก็จะชิ้นงานก็จะออกมาเงาสวยเหมือนเดิมใช่
อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าคุณต้องการแค่ยิงยิงเปิดผิวเอาอย่างเงี้ยถ้าชอบแค่เนี้ย
ก็ใช้ได้แล้วครับ
ก็ใช้ได้เลย
ใช่
ถูกป่ะเพราะคุณต้องการเปิดผิวแค่เนี้ยพอจบเลยแต่ต้องการให้มันชิ้นงานมันเงาขึ้น
ถูกต้องครับใช่ใช่ ใช่
แล้วมันมันเหมือนกับว่าสวยงามขึ้น
อ่า
ก็มาเก็บเก็บเงาตรงนี้
ใช่มามาขัดละเอียดอีกทีหนึ่ง
อ่ะก็เดี๋ยวอันนี้เอาแค่ตัวอย่าง
ตัวอย่างครับ
ก็เดี๋ยวลองยิงดูคำๆคร่าวๆตัวอย่างให้ดูแล้วเดี๋ยวค่อยไป
ได้
ไปดูงานสำเร็จกัน
ได้ครับผม
อ่ะโอเค อ๋อนี่ก็คือถุงมือใช่ไหม
ใช่ครับ
วิธีการใช้ก็จะเอามือใส่เข้าไปอย่างนี้
ใช่
แล้วก็จับชิ้นงาน
แล้วก็ยิงครับปึ๊บ
แล้วก็อย่างนี้
ใช่ครับ
อ๋อ เออเออ ให้มันสวย โอ้โห แสงสวยมาก ดี <laughs> อ่ะคราวนี้เอาออกมาแล้ว อันนี้เมื่อกี้นี้ที่เราเข้าไปเมื่อกี้คือยิงยิงเงา
ยิงเงา
ขัดเงา
เก็บละเอียด
เก็บละเอียดก็คือเนี้ยมันจะเงาขึ้นกว่าเมื่อกี้นี้ถูกป่ะจากเมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือเป็นแบบด้านๆ
ใช่ใช่ ใช่
แต่อันเนี้ยจะมีความเงาในตัวโดยที่ไม่ใช่ใช้สี
ใช่
ใช่ป่ะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยใช้พ่นแลกเกอร์หรือเปล่าพ่นสีหรือเปล่า
ใช่ครับ ไม่ได้พ่นใช่
มาแบบนี้เลยแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปป่ะอันนี้เอาออกมาแล้วก็คือจากเมื่อกี้เนี้ย ด้านๆเลย
ใช่
อันนี้เงาแวบเลย อันนี้มันมันเงามันเหมือนกับว่าเป็นการพ่นแลกเกอร์อะไรอย่างนี้เลย
ไม่ไม่ใช่ผิวผิวจะได้เป็นสไตล์นั้นก็มันสามารถควบคุมความเงาได้ด้วย
ใช่ไหม ไอ้
เอาเงาระดับมากน้อย
มาก แต่อันอันนี้คือมันจะไม่มีแบบว่าหายเงาไปมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยถ้าไม่เปื้อนไม่อะไรใช่ไหม
แล้วแต่ ใช่ถ้าเราถ้าเราไม่ได้คือถ้าเราด้วยความที่เราเราเรายิงทรายแล้วก็ขัดผิวตรงเนี้ยมันจะเป็นเนื้อเนื้อของอลูมิเนียมเลยถ้าถ้าเราไม่ดูแลรักษามัน
อ่า
มันก็อ่ามันก็จะมีหมองมันจะมีขึ้นขี้เกลืออะไรขึ้นตามครับถ้าเราทำมาแล้วเราไม่ดูแลมันเลยอะยังไงก็ขึ้นครับ
ก็มีหมองบ้าง อ่าแต่ถ้าอย่างเงี้ยก็คือชิ้นงานเนี่ยเหมือนพ่นสีเหมือนอะไรมาเลยแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นเนื้อของมันเลยเดิมๆ
เป็นเนื้อมันเลยครับใช่
ก็ก็คงสภาพได้แบบนี้เลยถ้าเราดูแลรักษา
ใช่
นี่คือขั้นตอนคือจบแล้ว
จบแล้วครับ
นี่ได้แค่นี้คือพร้อมที่จะส่งงานพร้อมที่จะไปใช้งานได้แล้ว
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วหลักการยิงทรายเนี่ยอันนี้ต้องมีการปิดพวกรูระบายต่างๆทางเดินน้ำมันขึ้นมา
ถ้าเรายิงเราถ้าเรายิงเป็นระบบน้ำทั้งหมดเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไปยิงระบบแห้งด้วยเนี่ยทุกรูเลยครับต้องปิดเกลียวเกลียวทุกอย่างปิดหมดเลยครับ
ยิงน้ำไม่เป็นไร
เราจะเพราะว่าความแรงในการที่เรายิงเนี่ยความแรงมันต่างกัน
อืม
ถ้าเป็นยิงน้ำเนี่ยจะเหมือนเราขัดเบาๆแต่ถ้ายิงแห้งปุ๊บ
อ่า มันอัด
อัดเลยครับ
ทะลุทะลวงเลย
ใช่
แล้วมันก็จะไปค้างซอกตามนู้นตามนี้
ใช่ครับอย่างนั้นน่ะ ช่างที่ทำงานก็จะ
ตำราลำบาก
ลำ ลำบากหน่อยครับ
เพราะฉะนั้นเวลาการยิงฝาสูบหรือยิงยิงไอ้แข้งเครื่องที่มันมีการไหลเวียนของน้ำมันเนี่ย
ใช่
แนะนำให้ยิงระบบทรายน้ำแต่แค่นั้นพอ
ใช่น้ำทั้งหมดเลยใช่
แค่นั้นพอแล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องยิงแห้ง
ใช่ครับ ใช่
ใช่ป่ะอันนี้อันนี้
ใช่พวกนี้เกลียวอะไรไม่มีเสียเลยครับ
อันนี้คือจบ
จบ
จบงานแล้วก็นี่คืองาน complete ในกรณีที่แบบว่าต้องการแค่นี้
ใช่
ถ้าต้องการเงามากกว่านี้
ก็จะก็จะต้องยิงอีกแบบหนึ่ง
ก็ยิงอีกแบบหนึ่งมีที่มันมีขั้นตอนอีกนิดนึงเพิ่มขึ้นมา
ใช่ ใช่
โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือคราวนี้ก็ต้องบอกว่าวิธีการง่ายๆเลยคืออย่างแรกคุณมีชิ้นงานออกมาแล้วเนี่ยคุณดูชิ้นงานของคุณก่อน ว่าชิ้นงานของคุณเนี่ยสภาพอลูมิเนียมสภาพเหล็กของคุณเนี่ยมันมีการผุก่อนอายุการใช้งานมันมากน้อยแค่ไหน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นดุมล้อหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย
ใช่
คุณดูของคุณก่อนถ้ามันดีแล้วคุณเอามาแต่ว่าถ้าเกิดว่าของไม่ดีคุณเอามาเนี่ยอย่าหวังแค่ว่ามันจะมาดีที่นี่
ใช่ ใช่ เป็นไปไม่ได้ครับ
อันนี้ไอ้ที่นี่แค่ทำความสะอาดเปิดพื้นผิว
ใช่
แล้วก็ทำทำให้มันสีมันคือสกปรกออกไปแค่นั้นเอง
อืม อ่า ทำให้สกปรกออกใช่ไม่ได้ซ่อมครับ
ไม่ได้ซ่อม อ่าอย่าคิดว่าเฮ้ยการมาตรงนี้แล้วเนี่ยมันคือการปิดร่องรอยทุกอย่าง
ใช่ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่หรือการเปิดผิวของคุณเนี่ยบางทีผิวมันลึก
ใช่
การที่จะเคลียร์หน้าข้างหน้าออกไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายว่ามันจะหายเป็นผิวพระจันทร์
ใช่ครับ
มันจะเห็นชัดขึ้น
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมมันจะกลายเป็นเห็นชัดขึ้นนะ
ใช่ มันจะเห็นเลยแหละครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือต้องต้องดูที่พื้นผิวดูชิ้นงานของคุณแล้วส่งมาขั้นตอนของการทำงานก็จะมีเลยไม่ว่าจะเป็นการเปิดผิวที่ค่อนข้างสะอาดถ้าเกิดคุณต้องการแห้งๆแค่นั้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ด้านๆก็เปิดผิวก็คือจบ
ใช่บางลูกค้าบางคนเขาพอใจแค่ตรงนั้นเราก็จบกันที่ตรงนั้น
อ่า อ่าถ้าเกิดว่าต้องการให้มันดูเงางาม
ใช่
โดยที่ไม่ต้องไปพ่นสีไม่ต้องไปพ่นแลกเกอร์อะไรอีก
ใช่ใช่
ก็มายิงอ่าเรียก
ตัวละเอียด
เก็บอ่าเก็บละเอียด
ใช่
เก็บละเอียดอีกนิดนึงก็จบแต่ถ้าเกิดต้องการให้มัน
ใช่
แบบ เนียนๆหรือว่าอะไรที่มันงานที่มันลึก
ใช่
ฝังลึกมา
น่า
ต้องยิงแห้ง
ต้องยิงแห้งครับถ้าเป็นคราบที่ผุหรือว่า เอ่อมีเป็นคราบดำๆเนี่ยที่จุดอลูมิเนียมเนี่ยยังไงเราก็ต้องมายิงแห้ง
ยิงแห้งก่อน
ใช่
อันนี้ก็ต้องดูแล้วเป็นพื้นผิวพื้นผิวไป
ใช่เป็นเคส by เคสเลย
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันมันมาจุดดำเยอะแต่ว่า
ใช่
พื้นมันก่อน
ใช่ครับ
ยิงไปอาจทะลุได้
ถูกต้องครับใช่ใช่
ใช่ไหม ก็คือเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันมันทะลุหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน
ต้อง
มันไม่ใช่เกิดจากที่เรา
ถูกต้องครับ
เราผิดพลาด
อย่างตัวยกตัวอย่างอย่างคาบูอย่างเงี้ยครับบางคนจอดทิ้งไว้นานตูดคาบูเปิดออกมาปุ๊บขาวเลย
อ่า อ่า
พอขาวเลย
แล้วมองไม่เห็นเนี่ยนะว่ามันมันเป็นยังไง
อ่า แล้วพอเรายิงไปเนี่ย เป็นรูเลยครับใช่
เป็นรูเลย ก็หาว่าเราทำของเขาเสียอีก
ใช่จริงๆไม่ใช่ครับจริงๆผิวคือมันโดนกัดทะลุไปแล้ว
อ่าแต่ว่าเพียงแต่ว่าไอ้ไอ้ฝุ่นฝุ่นที่ผงอลูมิเนียมต่างๆหรือว่าขี้เกลือเนี่ย
แค่ มัน มันบังอยู่
มันบังอยู่
ใช่
นะครับสำคัญเลยในการเลือกพื้นผิวของคุณเองต่างหากชิ้นงานของคุณเองต่างหากเนี่ยที่จะเอามาทำความสะอาดขั้นตอนคราวนี้อยากรู้เลยว่ารายค่าใช้จ่าย
ใช่
เนี่ยเราเห็นขั้นตอนกันหมดแล้วแล้วเนี่ยเหลือค่าใช้จ่ายแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยคิดยังไงบ้าง
ครับ ก็ถ้าสมมุติเป็นเครื่อง ตีง่ายๆถ้าเป็น ซี เก้าสอง ซี เก้าห้า นะครับ แข้งบนล่างแล้วก็ฝาสูบก็อยู่ประมาณในงบประมาณไม่เกิน สามพัน ครับผม
ก็หมายความว่าถ้าเกิดในกรณีที่เป็นแข้งแข้งบนแข้งล่างจะรุ่นไหนก็ได้ก็ลองดูขนาดใหญ่ก็อาจจะอัพคุยกันอีกทีนึง
อ่ะ ใช่
นะครับก็คือราคากลางๆก็ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
ใช่
อ่าก็คือแข้งล่างแข้งบนแข้งแข้งไอ้ฝาปิดซ้ายฝาปิดขวา
ใช่ครับ
อันนี้คือชุดเนี้ยชุดล่างเนี้ย
ใช่
คือ สามพัน ไม่รวมฝาสูบ
ฝาสูบด้วยครับ
อ๋อก็คือทั้งเครื่องแล้วแหละ
ให้ ทั้งเครื่องแล้วครับพี่
เออทั้งเครื่องแล้วแหละ
ใช่
ก็คือ สามพัน
ใช่ใช่ครับ
ทั้งเครื่องอาจจะเอาเหล็กเสื้อสูบมาด้วยก็ได้ในกรณีที่
ถ้าต้องการไปพ่นสีเอง
อ่าถ้าต้องการเอาไปพ่นสีเพราะว่ายังไงเหล็กยิงแล้วเนี่ยคุณต้องเอาไปพ่นสี
ถูกต้องครับใช่
ส่วนใหญ่แล้วก็ยิงให้มันสะอาดเพื่อที่ว่าจะเอาไปพ่นไอ้ดำกันร้อน
ใช่ ใช่
ก็คือจบสวยงาม
ถูกใช่ครับผม
อันนี้คือสามพัน
ใช่
ง่ายๆเลยนะครับก็ง่ายๆเลยถ้าเป็นเครื่องเล็กๆหน่อยลงมาก็
แต่ถ้าเป็นเครื่องเวฟอย่างเงี้ยเครื่องซี
อืม
เจ็ดสิบ เงี้ยก็พันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาท
ใช่
ก็ขึ้นอยู่กับอ่าจำ
สภาพงาน
สภาพงานจำนวนงาน
ใช่
ขนาดชิ้นงานแต่ราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่หลักร้อยเลย
ใช่ครับ โอ้โห
ชิ้นหนึ่งนี่ก็หลักสิบมีไหม
หลักสิบก็มีครับถ้าชิ้นเล็กๆอะครับ
หลักสิบ อ่าชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยก็คือหลักสิบหลักร้อยก็มาคุยกันเหมือนเดิมเบอร์เดิมแล้วก็เพจเดิม
ใช่ ใช่
Sunday Motor
ไอ้ Sunday Motor ครับพี่
Sunday Motor
เฮ้ย
<laughs> ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เบอร์โทรอีกทีหนึ่ง
ศูนย์แปดเก้าครับหนึ่งสองสามแปดห้าหนึ่งห้าครับผม
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม แปด ห้า หนึ่ง ห้า
ใช่ครับ
นะครับก็เพจ Sunday Motor เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามพูดคุยโทรมาขอเบอร์ขอไลน์
ได้ครับ
ขอเงิน
เอ้ยของเงินไม่ได้ครับพี่
ปรึกษา
ให้เงินผมมาได้ครับอ๋อ
อ๋อโทรมาปรึกษาว่าแฟนทิ้ง
ไม่เอาครับ
แฟนเอารถไปยังไม่กลับมาบ้านสามวันแล้วไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับพี่ เอาเบอร์แฟนมาได้ครับ
ได้ตั้ง ตั้งแต่อืมตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ก็โทรมาได้ตลอดครับผม
ก็ตีสี่ตีห้านะครับเน้นรับสายตีสี่ตีห้า
โทรมานัด อ่าโทรโทรโทรมานัดก่อนครับผม
อ๋อ นึกว่าโทรไปได้ตลอดก็เดี๋ยวเน้นโทรสี่สี่สี่ห้าไป
ตอนนั้นผมไม่ตื่นครับ
<laughs> โอเคงั้นนี้เราได้ข้อมูลคร่าวๆนะครับความรู้ง่ายๆเลยก็คือหลักการหลายๆคนผมเชื่อว่าอาจจะรู้ทั้งรู้แล้ว
ใช่
บางคนอาจจะยังไม่รู้ขั้นตอนของการการทำงานการบลัสยิงทรายเป็นยังไงก็เนี่ยแหละครับก็คือขั้นตอนของการยิงทรายน้ำแต่ว่าไอตัวยิงทรายแห้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ให้ดูมากแต่จริงๆแล้วไม่ต่างกัน
ใช่ ไม่ต่างกันครับหลักการเดียวกันหมดเลย
แค่แค่วัสดุหลักหลักการก็คือใช้เป็นวัสดุทราย
ทรายเหมือนกันเลยครับ
ทรายที่มันเป็นทรายละเอียดจริงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่แบบทรายก่อสร้าง
ใช่ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับแบบนั้นไม่ได้
ถ้าทรายแบบนั้นคือยิงได้แต่ว่าจะกินผิวผิวเราจะเสียหาย
อืม
ใช่
นะง่ายๆเลยวันนี้เราได้ข้อมูลดีๆทริคเล็กๆจากคุณอ๋องอีกแล้วนะครับก็วันนี้เราได้ทั้งไม่ว่าข้อมูลเรื่องของการเปิดผิวการเช็คผิวแล้วก็ผลงานที่ได้รับเดี๋ยวเรามาดูอินเสิร์ตกันเดี๋ยวเราเก็บภาพให้ท่านผู้ชมดู
ได้ครับ
ว่าผลงานที่มันเสร็จแล้วมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงวันนี้เหมือนเดิมขอบคุณคุณอ๋องมากๆแล้วก็ท่านผู้ชมที่ดูรายการสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าการทำพื้นผิวเนี่ยมันมีแบบไหนบ้าง
ได้ครับ ขอบคุณครับพี่ ครับ
แล้วก็มีข้อมูลอะไรดีๆก็แนะนำเข้ามาผ่านทางรายการได้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีข้อมูลดีๆของใครหรือว่าเทคนิคดีๆที่อยากจะแนะนำติดต่อเราเข้ามาได้นะครับช่วงนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของรายการเลยไม่ว่าจะเป็นวีดับเบอร์คุณวุฒินนทบุรีจ่านิวของสะสมแล้วก็ลิงสุกตินะครับวันนี้ขอบคุณลากันไปก่อนสวัสดีครับไลฟ์ไปเลยสนใจไลฟ์ดิให้รู้ไอ้เหี้ยให้โลกโลกต้องรู้โลกของไอ้พงต้องรู้ก่อน
สวัสดี อื
เอางั้นเลยเหรอ
นะ เออสู่เรื่องของประสบการณ์ต่างๆนานาที่ช่างพงแม่งเจอตลอดระยะเวลาสิบปีที่เปิดร้านเป็นทางการมา ว่าเจออะไรบ้าง ปัญหาของการเล่นรถที่ที่หลายคนแม่งบอกว่าเฮ้ยแม่งรถว่าไม่จบปัญหาจริงๆแล้วมันอยู่ที่รถ หรือมันอยู่ที่อะไร
พูดตรงๆกันนะ
รถก็ส่วนหนึ่ง
รถมันส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
รถนี่คือแม่งมีปัญหาทุกคันแหละ
อืมไม่งั้นมันจะไปซ่อมทำไมอะ
เออ เออไม่มีปัญหาแม่งจะมาซ่อมทำไมใช่แต่ปัญหาหลักๆเลยคือมันเป็นที่ลูกค้าเอ้ยผมอยากได้ไว
อืมอืม อ่า
อ่ามีมีวิธีไหนบ้างไหมที่มันไวอะไรอย่างเงี้ยเออก็มี
อืม ก็ก็ก็มีมันก็พอมีแหละ
อ่า
แล้วมึงก็มีเปล่า
เออ <laughs> มันมีอยู่แล้ว
โอเคไหนก็โซลแกนไงนะ
ทุกระบบ ทุกระบบจบที่อ่องครับ
อ๋อทุกระบบจบที่อ๋อง ไม่ว่าจะเป็นระบบการเงิน
การเงินเฮ้ยไม่มี
ระบบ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 ไฟ
ไม่มี
อะไรนะ อันนี้เราก็ง่าย
ระบบไฟครับตาได้
ไม่ได้มีแค่ ซี เก้าสอง นะครับ ที่เขาทำได้
ใช่
จะ บี เอ็ม
ฮาร์เลย์ก็ได้
จะไอ้นู่นจะนี่ฮาร์ลงฮาร์เล่ทำได้ทุกอย่างเลย ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า
ได้
เฮ้ย ทุกอย่างจบที่อ๋องจริงๆ แค่นั้นเองนะ
ครับพี่
ดีกว่าแล้วเดี๋ยวข้างหน้าเราไปเจอกันเครื่องเครื่องของเครื่องยนต์มีขอความรู้อื่นๆ
ได้ครับยินดีเลยครับ
เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงวันนี้เราได้ข้อมูลดีๆ เรื่องของไอ้ระบบไฟไปละวันนี้ขอบคุณมากครับคุณอ๋องครับสวัสดีครับ
ได้ ครับสวัสดีครับ
แล้วก็วันนี้เราลากันไปก่อนนะครับ ทุกเรื่องราวของความเก่าคือเรื่องราวของเรา Vintage on the way นะครับ